มาดูจังหวะนี้นะทุกคนต่อบอลหนึ่งสองแล้วชิปมาวันเล่นิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ล one two อีกหนึ่งครั้งแล้วพักหนึ่งทีแล้วแปเข้าไปนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลมาแล้วไหลต่อมาที่รุดกุลิตรอรอแล้วไหลที่เอ็มบัปเป้นิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะไหลมาที่มาเคเลเล่เบิ้ลมาที่เอโต้ม้วนม้วนแล้วคืนมาที่รุดกุลิตชิปมาที่เอ็มบัปเป้
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผน สี่ สอง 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 นะทุกคนนะมันก็จะดูแปลกตาไปนิดนึงนะสำหรับแผนนี้นะทุกคนนะหลายคนก็จะมองว่าโอ้โหมันจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนก็รอกันไปดูในเกมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ผมรับประกันว่าแผนนี้ทีเด็ดแน่นอนนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะอันดับแรกก็ไปดูวิธีการแต่งกันได้เลยทุกคนให้เราไปเลือกที่แผน สี่ สี่ สอง Standard มาก่อนนะแล้วหลังจากนั้นให้เราขยับแค่ปีกซ้ายปีกขวาเข้ามาเป็น เอ็ม เอฟ สองตัวนี้แค่นั้นเองนะทุกคนนะดูให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะมันจะมีเส้นเส้นให้เราดูอยู่นะทุกคนขยับแค่ เอ็ม เอฟ สองตัวก็พอนะนอกนั้นก็ไม่ต้องขยับอะไรเลยนะทุกคนนะก็ตั้งแค่กลางรับสองตัวเป็น ดี เอ็ม เอฟ แค่นั้นพอนะทุกคนนะก็จะได้แผน สี่ สอง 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 สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนวิธีการจัดทีมผมก็จะใช้ Build Up คู่กับ The Destroyer นะทุกคนนะสำหรับ Center นะแล้วก็แบ็คขวาก็จะใช้เป็นเกมรับนะทุกคน Defensive แล้วก็แบ็คซ้ายใช้เป็นเกมรุกนะ Attacking Fullback นะหรือว่าทุกคนจะใช้เป็น คู่ๆก็ได้นะทุกคนแบบ Attack สอง แล้วก็ Defense สอง ก็ได้นะแล้วก็ต่อมาก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวกันบ้างนะทุกคนนะแนะนำให้เป็น Anchorman ตัวหนึ่งแล้วก็คู่กับ The Destroyer นะทุกคนที่เล่น ดี เอ็ม เอฟ ได้โดยเฉพาะเลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้ถ้าใครไม่มีก็สามารถเอา Orchestrator หรือไม่ก็ Box to Box มาเล่นได้นะทุกคนนะตำแหน่งนี้นะต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ บ้างสองตัวก็จะใช้เป็น Hole Player ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าสองตัวก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวนั่นเองนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแผนแบบนี้แต่งแผนแบบนี้แล้วมันจะโหดหรือเปล่านะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับ มาค้นหาเจอแล้วนะทุกคนดูทีมเราโอ้โหยืนเป็นแบบแถวตรงเลยนะทุกคนนะมันจะยืนแบบยืนตรงแบบนี้นะทุกคนนะแต่ว่ามันเวลามันเล่นมันจะไม่ได้แบบยืนตรงขนาดนี้นะทุกคนนะก็ถือว่าฟิตอยู่นะทีมเรา ก็มาตั้งค่า individual กันก่อนนะผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะทุกคนก็ตั้งเป็น defense ให้เซนเตอร์สองตัวก็แล้วกันนะ แบบนี้แล้วก็แค่ดับตัวกองหน้าของเขาก็พอนะเขามีหน้าสามตัวว่ะทุกคน ก็มันดับได้แค่สองตัวเองนะผมก็จะดับแค่ตัวที่ผมว่ามันจะอันตรายต่อผมนะก็จะประมาณนี้นะ เอ็มบัปเป้แล้วก็ซัวเรสก็พอแล้วนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันในเกมกันได้เลย มาทุกคนเริ่มเกมแล้วนะ มาดูกันว่าแผนนี้เรามันจะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมลองแทงลองดูโอ้โหไม่ได้วะมาริวเนลเมซี่โดนรุดกุลิตดักแล้วเบิร์นมาที่เอโต้แล้วแทงต่อมาที่คิริยาเอ็มบัปเป้ใส่ขวาโอ้โห เกือบได้วะทุกคนโอ้โหโคตรเซฟนะเมื่อกี้นะ ไม่นึกว่าจะเซฟได้นะทุกคนนะแบบนี้มันน่าจะหายแน่นอนนะเมื่อกี้นะแต่ก็ยังเซฟได้อยู่มาลูกสูตรเปิดไปพุ่งๆไปก็โขงลูกนี้ก็เรียบร้อยโอ้โห น่าจะทำเข้าประตูตัวเองนะทุกคนเมื่อกี้นะ ผมแบบไม่ได้แบบมันไม่ขึ้นชื่อนะเมื่อกี้นะเป็นโอนโกจริงด้วยทุกคน มาดูกันต่อนี่ไงล่ะยังดักได้อยู่
Y deben estar lamentándose muchísimo por ese gol en contra, no, no es para menos.
ยังไงเข้ากลางมา ลุยกุลิต เราจะ เล่นแบบใจเย็นๆที่สุดนะทุกคนดูไปอีกแล้วชิปมา
Si vamos a ser justos, esto fue pura suerte.
ทัน ไหมโอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคน
Pero para no ser negativos,
แผนนี้มันแบบ
realmente hace que el partido se ponga interesante.
เล่นง่ายมากนะทุกคนนะ มัน คล้ายๆกับแบบสี่สอง
Algunos creen que la suerte
สองสองแบบปกติเลยนะแต่ว่ามัน
acompaña este tipo de partidos,
แบบ
pero la única verdad es que los errores
รู้สึกว่า เวลาสวนแล้วมันไปเยอะกว่า นะทุกคนไปแล้วแล้วไหลต่อมาแปะเข้าไปนิ่มนิ่ม
son los que definen la historia.
โอ้โหเห็นไหมทุกคน พูดยังไม่ทันขาดคำนะเวลาสวนกลับนี่โอ้โหสุดยอดมากๆนะทุกคนนะก็มา ดูกันต่อนี่ไงล่ะดักได้แล้วไหลต่อมา โอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนแผนนี้สามารถใช้ได้
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
ทั้ง Quick Counter แล้ว ก็ Long Ball Counter นะทุกคนนะ
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha y ya todos
มันไม่ตายตัวนะ สำหรับ แผนนี้นะใช้ได้ทั้ง สองสไตล์เลย
sabían lo que tenían que hacer.
แต่จังหวะนี้ไหลต่อมาม้วนขึ้นมา รอโอ้โหแข็งแกร่งมากกว่าทุก คนแต่
Son muy superiores en este tramo del partido.
เรายังดักได้อยู่นะ
Si aprovechan este momento,
คืนมา ไหลต่อมา ที่ลุดกุลิต
pueden seguir lastimando al rival.
ม้วนม้วนแล้วให้มาแล้วดับบรรทัดแล้วปั่นโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่ทุกคนโอ้โหสไลด์แบบป้องกันไว้ได้สวยมากๆนะทุกคนนะสำหรับจังหวะเมื่อกี้นะเกือบได้แล้วทุกคนแต่ว่าไม่ได้ว่ะมาดูลูกเตะมุมกันต่อนะ ทุกคนไม่รู้
Ojo que es un equipo con un promedio de altura interesante.
ว่าจะเข้า อีกหรือเปล่านะลูกนี้นะ เปิดมาพุ่ง
Puede complicar por arriba.
พุ่งโอ้โหไม่ได้ว่ะ มาดูกันต่อแต่เรายังได้บอลอยู่นะ คืนมาที่ตุลาเบิร์นออกมาที่ฟิลิปลามอีกหนึ่งครั้ง คืนกลับมาก่อนใจเย็นไหลต่อมาที่เวล่า โอ้โหติดว่ะทุกคนไปแล้วโดนสวนกลับโอ้โห ไปแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ทันแน่นอนทุกคนโอ้โหยังติดเซฟอยู่โอ้โหชไมเคิลช่วยเราไว้ได้เยอะเลยนะทุกคนแต่จังหวะนี้ม้วนหนีมาแล้วลุดกุลิต ลุดกุลิตไหลออกมายังไม่ล้ำหน้าด้วยเบิ้ลมาแล้วชิปมาที่เอ็มบัปเป้นิ่มนิ่มโอ้โห โคตรโหดทุกคนลูกนี้นะโอ้โหต่อบอลกันโคตรสวยอ่ะทุกคน แบบโอ้โหสวนกลับลูกนี้นะโอ้โหสวยมากๆนะทุกคนนะสำหรับจังหวะเมื่อกี้นะไม่ได้อวยฝีมือตัวเองนะทุกคนแต่ว่ามันสวยจริงๆนะทุกคนมาดูกันต่อเบิ้ลออกมาโอ้โห ไม่ดีเลยเพิ่งแบบอวยตัวเองไปนะโอ้โห ไม่ใช่แล้วทุกคนมาเบิ้ลออกมาสวนกลับเร็วอีกหนึ่งครั้งแล้วมาที่มาเรเล่เบิ้ลเข้ามาที่ลุดกุลิตเสียบไปโอ้โหแต่ยาวไปนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ยังได้อยู่ไหลมาที่เอ็มบัปเป้สับขาหลอกเข้าในแล้ว fake shot หนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห โคตรสวยทุกคนลูกนี้นะโอ้โห หลอกหลังหักเลยนะโอ้โหได้มาสี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะครึ่งแรกนะครับโอ้โหผมก็จะไม่ยิงเขาแล้วนะทุกคนผมกลัวเขาออกว่ะ เขาน่าจะไม่ออกนะทุกคนขอให้เขาไม่ออกนะไม่งั้นเกมมันจะจบเร็วไปนะทุกคน มาดูกันต่อซาร่ายังไงนี่ล่ะไม่โดนยังไงไหลต่อมาเบิ้ลมาที่เอ็มบัปเป้แทงมาที่ลุยส์ซัวเรสไม่ถึง ยังติดทีมเราอยู่นะทุกคนเกมรับเรามันแน่นมากๆแล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งครั้งโอ้โหไม่ยิงดีกว่าว่ะทุกคนแล้วดับบรรทัดเล่น ว่าจะดับ บรรทัดเล่นเมื่อกี้นะ ว่าจะแบบหล่อๆนิดนึง fake shot ออกมา fake shot หนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนหมดเวลาเลยหรือเปล่าก็หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าสกอร์เราได้สวยมากๆนะถ้าเรายิงอีกลูกนึงก็ได้แล้วนะเมื่อกี้นะแต่ผมไม่ยิงเองนะทุกคน มาดูกันต่อครึ่งหลังนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะแต่ผมน่าจะแบบไม่ยิงแล้วนะทุกคนถ้ามันหลุดไปก็จะหลอกเล่นนะมาดูกันต่อ ม้วนหนีมาโชว์ความแข็งแกร่งโอ้โหไม่ผ่านปูโยว่ะ นี่ไงล่ะดักได้สบายเลยทุกคน fake shot เข้าในมาติดแล้วโดนสวนกลับเร็วแล้วมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าโดนดัก เบิร์นเข้ากลางมา one two โอ้โหสบายเลยทุกคนดู one two นะ หลุดโคตรง่ายทุกคนดู ยาวไปนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ หลอกเข้ากลางมา ตัดความเร็วโอ้โหไม่ได้ โดนดักไว้โดยจูดจูดก็ช้าไปนิดนึงแล้วตัดเข้าในมาแล้วพาม้วนโอ้โหม้วนไม่ได้ป่ะทุกคน ไอ้จูดแข็งแกร่งเกินว่ะ ยังไงเข้ากลางมายังดักโอ้โหดักไม่ได้เลยทุกคนดูซัวเรสช้าไปนิดนึง คืนมาโอ้โหโดนดักอีกแล้วนี่ไงล่ะ ยังได้อยู่เบิ้ลโอ้โหหลุดอีกแล้วทุกคนดูโอ้หลุดโคตรง่ายว่ะทุกคนนี่ไงล่ะหลอกเล่นเลยไม่ยิงก็แล้วกัน อ้าวทำไมยืนแบบนั้นทุกคนโอ้โหเขาไม่เล่นแล้วทุกคนดู ว่าแล้วนี่ผมยังไม่ยิงเลยนะเขายังไม่เล่นเลยทุกคนดู โอ้โหยืนและคาฟูน่าจะออกแล้วนะทุกคนนะผมให้ไม่ถึงอีกแบบนั่นไงว่าแล้วว่าจะแบบไม่ถึงสองนาทีนะก็ออกเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าเขาออกแบบนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะทุกคนนะผมก็น่าจะชนะไปนะดูใช่ไหมใช่แล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ